สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักครับ ในวันนี้พ่อก็จะพูดถึงตอนที่ห้าในพระวสารของนักบุญมัทธิว พูดถึงพระศาสนจักรซึ่งเป็นผลแรกแห่งอาณาจักรสวรรค์นะครับ ในบทที่ห้าในตอนที่ห้านี้มีทั้งหมดอยู่สี่ ห้าบทมีทั้งหมดห้าบทคือบทที่สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดและสิบแปดนะครับแล้วก็ เป็นการพูดแล้วก็พูดถึงเรื่องราวระหว่าง กษัตริย์เฮโรด แล้วก็มียงบัพติสตาเข้ามาเกี่ยวข้องตรงนี้นะครับ ประการแรกเลย ข้อแรกเลยหัวข้อแรกในบทที่สิบสี่นั้นก็คือกล่าวถึงยอห์นบัพติสตาถูกตัดศีรษะนะครับก็จำกันได้ดีว่า เมื่อ ถึงเวลาหนึ่งนั้นกษัตริย์เฮโรดได้จัดงานเลี้ยงแล้วก็เชิญแขกเหรื่อมามากมาย ก็มาร่วมงานเลี้ยงนั้นแล้วก็ ซาโลเมซึ่งเป็นลูกสาวของนางเฮโรเดียสภรรยาซึ่งเฮโรดเอามาจากน้องชายเนี่ยนะครับก็ มาเต้นรำจนเป็นที่ถูกอกถูกใจและเฮโรดก็ให้รางวัลให้ซาโลเมเนี่ยขออะไรก็ได้จะให้ ซาโลเมก็ไปถามแม่ถามเฮโรเดียสว่าเอาอะไรดีเฮโรเดียสตอนนั้นมีความแค้นกับยงบัพติสตาอยู่แล้วเพราะยงบัพติสตาไปตำหนิกษัตริย์เฮโรดบอกว่าเอาซาโลเมมาเป็นภรรยาเนี่ยผิดไม่ถูกต้องอะไรต่างๆไปประณามกษัตริย์เฮโรดอย่างนั้น เฮโรเดียสจึงบอกลูกสาวอย่างนั้นขอให้เอาศีรษะของยอห์นบัพติสตา เมื่อเฮโรเดียสไปบอกกับเฮโรดแล้วเมื่อเมื่อนางซาโลเมลูกสาวของเฮโรเดียสไปบอกกับเฮโรดอย่างนั้น เฮโรดก็ตกใจเหมือนกันคงตกใจเพราะว่านึกไม่ถึงเลยแต่ว่าด้วยเกรงกลัวว่าตัวเองพูดไปแล้วจะจะเป็นอะไรต่างๆก็เสียหน้าก็เลยให้ทหารไปตัดศีรษะของยอห์นบัพติสตามานี่คือ เหตุที่ทำให้ยอห์นบัพติสตานั้นต้อง ถูกฆ่าและถูกตัดศีรษะด้วยความอิจฉาริษยาของเฮโรเดียสนะครับนี่คือ อยู่ในหัวข้อที่หนึ่งก็เป็นอย่างนี้เพราะเพราะความอิจฉาริษยาของนางเฮโรเดียส และยอห์นบัพติสตาก็ ตายด้วยการเป็นมรณสักขีอย่างนี้ ข้อที่สองหัวข้อที่สองในบทที่สิบสี่เนี่ย พูดถึงพระเยซูเจ้าทรงทวีขนมปังครั้งแรกใช่ไหม ในระหว่างที่พระองค์เทศสอนอะไรที่ต่างๆแล้วเนี่ยนะก็มีคนมาเฝ้าพระองค์มากมายใช่ไหม แล้วก็มันก็เย็นแล้วสาวกก็อยากจะขอให้บอกพระเยซูเจ้าบอกขอให้เขากลับไปบ้านไปหาอะไรกินเถิดเพราะว่ามันใกล้ค่ำแล้วอะไรแล้วนะแต่ว่าพระเยซูเจ้าสงสารพวกเขาบอกไม่เป็นไรให้เขานั่งลงแล้วก็ถามบอกว่ามีอะไรบ้างอยู่เขาก็มีขนมปังห้าก้อนมีปลาสองตัว <laughs> อยู่พระองค์ก็บอกให้ทุกคนนั่งลงแล้วพระองค์ก็เอาปลา สองตัวกับขนมปังห้าก้อนนั้นมาแล้วก็ทำอัศจรรย์ด้วยการทวีขนมปังทวีปลาห้าก้อนนั้น เพื่อจะเลี้ยงคน ที่อยู่ตรงนั้นทั้งหมดเลยนะครับนี่คืออัศจรรย์ที่พระองค์ทรงทำเป็นครั้งแรกในการทวีขนมปังเลี้ยงคนในนั้นก็บอกว่ามี ห้าพัน คนนับผู้ชายเท่านั้นไม่นับผู้หญิงและเด็กนะครับแล้วก็ปลาสองตัวกับขนมปังห้าก้อนนั้นก็ยังกินเสร็จแล้วยังเก็บ เศษเก็บอะไรได้อีก เยอะแยะนะครับ สิบสองตะกร้าอะไรอย่างนั้นก็ว่าไปนะครับนั่นคืออัศจรรย์ที่พระเยซูทำเพราะสงสารประชาชนที่ไม่มีอะไรจะกินที่หิวโหยก็ได้ทำแล้วก็ได้เลี้ยงดูพวกเขานะครับ แล้วก็ ในหัวข้อที่สามในอัศจรรย์ในบทที่สิบสี่นี้ก็คือ พระเยซูเจ้าทรงดำเนินบนน้ำ ดำเนินบนน้ำไปหาศิษย์ที่แล่นเรืออยู่ในทะเลสาบนะ พวกเขาอยู่กลางทะเลแล้วทะเลสาบแล้ว พระองค์ก็ แล่นเดินพระองค์ก็เดินบนน้ำไปหาเขาเดินบนน้ำไปหาเขาศิษย์เห็นมีคนเดินมาก็ยังจำไม่ได้เป็นพระเยซูทุกคนนึกว่าผีนึกว่าผีนึกว่าผีมาอยู่กลางทะเลสาบนั้น และ เ เมื่อพระองค์เข้ามาใกล้ ใช่ไหม เปโตรเปโตรก็ ขอคำยืนยันจากพระองค์ว่าถ้าเป็นพระองค์จริงให้ผมเดินไปหาพระองค์ได้เหมือนกันดิใช่ไหม พระเยซูเจ้าก็บอกอ้าวมาเลย เปโตรก็ ลงจากเรือกระโดดลงจากเรือก็ก้าวลงจากเรือแล้วเดินบนน้ำจริงๆก็เดินจริงๆเดินไปหาพระเยซูเอ่อก็เดินไปได้สักระยะหนึ่งเกิดขึ้นลมแรงก็กลัวพอกลัวปั๊บสิ่งที่เกิดขึ้นกับเปโตรก็คือ จมลงตัวเองก็จมลงนะเมื่อจมลง ปั๊บเนี่ยนะพระเยซูก็ จับมือเขาไว้แล้วก็พยุงเขาขึ้น แล้วก็ พากันขึ้นมาที่เรือใช่ไหมอันเนี้ยมันเป็นอะไรที่แสดงถึงความไว้เนื้อเชื่อใจเปโตรเนี่ยเดินบนน้ำได้แต่แรกแต่ว่าพอ สงสัยพอกลัวปั๊บก็จะจมลงทันทีนะครับมันมีข้อคิด สำหรับเราเหมือนกันนะว่าชีวิตของเราเหมือนกันเนี่ย เมื่อเรามั่นใจเมื่อเรามีความเชื่อมั่นในพระเป็นเจ้าซึ่งนั่นเป็นพระเยซูเจ้าเราก็จะสามารถทำสิ่งต่างๆได้และสามารถที่จะรอดปลอดภัยได้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เป็นอัศจรรย์ที่พระองค์เดินบนน้ำเนี่ยไปหา บรรดาศิษย์แล้วเปโตรก็ เดินไปหาพระเยซูแต่ว่าพระเยซูก็ช่วยเขาไว้พระองค์จับมือจับมือเปโตรแล้วก็ดึงขึ้น และข้อที่สี่ ที่เกิดที่สอนไว้ในบทที่สิบสี่นั้นก็คือพระเยซูทรงรักษาผู้เจ็บป่วยจากเมือง เยเนซาเรต นะครับมีอยู่ในข้อที่สามสิบสี่ถึงสามสิบหกใช่ไหม เมื่อเมื่อพระองค์มาถึงกับศิษย์มาถึงชายฝั่งเยเนซาเรตแล้วเนี่ยนะก็มีคนมา มากมายมาเฝ้าพระองค์พาคนเจ็บไข้ได้ป่วยมาเยอะแยะเลยให้พระองค์รักษาใช่ไหมและ แน่นอนที่สุดคนเหล่านั้นมีความเชื่อได้ยินกิตติศัพท์ของพระเยซูมีความเชื่อในพระองค์ก็มั่นใจว่าพระองค์จะรักษาเขาให้หายได้นะ เพียงแต่ว่าเขา จะได้สัมผัสกับพระองค์เท่านั้นเองใช่ไหมที่พ่อบอกว่า ครั้งก่อนบอกว่าอัศจรรย์เนี่ยสิ่งที่พระเยซูรักษาก็คือการสัมผัสการใกล้ชิดกับผู้เจ็บป่วยการพยุพยุงเขาขึ้นเป็นลักษณะภายนอกที่เราเห็นได้คือสัมผัสก็คือการเป็นหนึ่งเดียวกัน ที่จะทำให้คนป่วยนั้นหายจากโรคภัยไข้เจ็บแล้วพระองค์ก็รักษาพวกเขา คนมากมายที่เมืองเยเนซาเรตนั้นให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บที่เขามาให้พระองค์รักษานะครับนี่ก็เป็น เรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องในบทที่สิบสี่เนี่ย พระเยซูก็ยังสอนประชาชนอยู่ตามละแวกต่างๆมีกิจกรรมต่างๆบทที่สิบสี่นี้พ่อสรุปให้อีกครั้งหนึ่งมีสี่ สี่ประเด็นที่สำคัญนะครับ ประเด็นแรกก็คือ นักบุญยอห์นบัพติสตาถูกตัดศีรษะเพราะความอิจฉาริษยาเพราะความเครียดแค้นที่นางเฮโรเดียสมีต่อยองบัพติสตาที่ไปตำหนิเฮโรดและนางที่มาเป็นภรรยาของเฮโรดซึ่งมันไม่ถูกต้องเนี่ยนะครับ ประการที่สองพระเยซูทรงทวีขนมปังครั้งแรกเลี้ยงประชาชน ซึ่งในพระวสารบอกมี ห้าพัน คนไม่นับผู้หญิงและเด็กนะก็คงจะมากกว่านั้นถ้านับหญิงและเด็ก แล้วก็ด้วยขนมปังเพียงห้าก้อนกับปลาสองตัวเท่านั้นก็เป็นอะไรที่ทำให้เกิดความพิศวงงงวยกับประชาชนและยิ่งทำให้มีผู้ที่ติดตามพระองค์มากขึ้นเห็นสิ่งที่พระองค์ทรงกระทำนี่คือเรื่องราวของพระเยซูที่กระทำใน การเทศนาสั่งสอนของพระองค์ด้วยการทำอัศจรรย์แล้วพระองค์ทรง ทำอัศจรรย์อีกครั้งหนึ่งด้วยการเดินไปบนน้ำไปหาลูกศิษย์ที่อยู่ในเรือและตรงนั้นเอง ก็เปโตรซึ่งเป็นหัวหน้าข้าสาวกนั้นก็ มีความเชื่อในพระเยซูมีแต่ว่าหลังจากที่เดินลงไปในใน ในในน้ำได้สักหน่อยหนึ่งก็เกิดความกลัวเมื่อเกิดความกลัวก็จมลงแล้วพระเยซูก็พยุงลุกขึ้นให้เขาขึ้นมาจากน้ำนะครับเพราะฉะนั้นความวิตกกังวลอะไรต่างๆเนี่ยเราก็ต้องพยายามที่จะทำให้มันลดน้อยถอยไปถ้าหากว่าเรามีความมั่นใจในพระเยซูและสุดท้ายพระองค์ทรงรักษาผู้คนมากมายผู้เจ็บไข้ได้ป่วยมากมายที่เมืองเยเนซาเรตที่พวกเขามีความเชื่อความวางใจและก็มั่นใจในพระเยซูและก็พระองค์สัมผัสพวกเขาให้เขาหายจากโรคนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นและทำให้ชีวิตนั้นนะครับจะได้เป็นชีวิต ของความเป็นหนึ่งเดียวกับพระองค์นั้นก็พี่น้องสิ่งที่สำคัญก็คือเมื่อเราเป็นหนึ่งเดียวพระเจ้าเราก็อยู่ในอาณาจักรของพระองค์มีพระเยซูเป็นผู้นำเพราะฉะนั้นในชีวิตของเราแต่ละวันนะพี่น้องเราพบกับปัญหาอุปสรรคต่างๆมากมายปัญหาทางธุรกิจปัญหาทางเศรษฐกิจปัญหาทางครอบครัว ปัญหา ทางโรคภัยไข้เจ็บอะไรก็แล้วแต่เราก็พบทั้งหลายทั้งปวงเยอะแยะ จงมั่นใจ ในพระพรในพระเมตตา จงมั่นใจว่าพระองค์นั้นทรงดูแลรักษาเราแล้วก็ให้เป็นไปตามพระประสงค์ของพระองค์ในที่นี้หมายความว่าเราอาจจะหายจากโรคภัยไข้เจ็บหายจากความเป็นทุกข์ก็ได้หรืออาจจะไม่หายก็ได้แต่เราจะสามารถมีพละกำลังที่จะอยู่กับมันที่จะเจริญชีวิตไปพร้อมกับความยากลำบากนั้นได้นะครับชีวิตของเราที่อยู่ในโลกนี้เมื่อมีความยากลำบากและเรามีพระเยซูอยู่ด้วยเราก็จะสามารถดำเนินชีวิตของเราอย่างดีนะครับสำหรับวันนี้ขอพี่น้องทุกท่านมีความสุขนะครับและก็ เป็นหนึ่งเดียวกันในอาณาจักรของพระองค์เสมอและตลอดไปครับ สวัสดีครับ